สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เรามาต่อกันในหมวดที่ 6 ในเรื่องของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ในหมวดที่6เนี่ยก็จะเป็นหมวดที่พูดถึงเรื่องของการ ใช้จ่ายในการเลือกตั้ง แล้วก็วิธีการในการหาเสียงเลือกตั้ง ของผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ ท่านที่ มีประสบการณ์ในการเข้ารับการสรรหาในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะเห็นว่าในหมวดที่6เนี่ย เป็น หนึ่งในหมวดที่ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบในรอบที่ผ่านมา คำถามในห้องสอบจริงของผู้ที่เตรียมตัวที่จะเข้าการสรรหาเนี่ยก็คือคำถามถามว่าช่วงเวลาในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ย หาเสียงได้จนถึงวันไหน ก็ถามถึงช่วงเวลา เดี๋ยวใน คำตอบเราก็มาดูในรายนี้กันนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้ง แล้วก็วิธีการในการหาเสียงเลือกตั้ง สมาชิกสภา ท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น แบบนี้ครับ มาตรา 60 มาตรา 60 ครับบอกว่า ให้ผู้อำนวยการ การเลือกตั้ง ประจำ จังหวัดเนี่ย ประกาศกำหนด จำนวนเงินค่าใช้จ่ายในการ เลือกตั้งของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการ แล้วก็ระยะเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง กำหนด ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ที่กำหนดนะครับ ให้มีผลได้ ตลอดไปจนกว่าจะมีการ กำหนดใหม่ แล้วก็ในกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเห็นว่า ค่าใช้จ่ายดังกล่าวนั้นเนี่ย ไม่เหมาะสม ค่าใช้จ่าย ถ้า คณะกรรมการการเลือกตั้ง เห็นว่าค่าใช้จ่ายไม่เหมาะสมเนี่ย ก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับมีอำนาจสั่งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดใหม่ให้เหมาะสมต่อไป แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่กำหนดใหม่ ไม่ให้ใช้บังคับกับการ เลือกตั้งที่อยู่ในระหว่างของการดำเนินการหรือที่จะมีขึ้นภายใน180วัน ตั้งแต่วันประกาศกำหนดค่าใช้จ่ายใหม่ ห้ามไม่ให้ผู้สมัครใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนเงินค่าใช้จ่ายที่กำหนดตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองแล้วแต่กรณี แล้วก็จำนวนเงิน ค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับให้รวมถึง บรรดาเงินที่บุคคลอื่นใช้จ่ายหรือรับว่าจะจ่ายแทนแล้วก็ทรัพย์สินที่บุคคลอื่น ได้นำมาให้ใช้หรือยกให้โดยที่ ไม่คิดค่าตอบแทน ทั้งนี้ เพื่อประโยชน์ในการหาเสียงการเลือกตั้งผู้สมัครโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งรู้หรือยินยอม ในกรณีที่นำทรัพย์สิน มาใช้ได้ ให้คำนวณตามอัตราค่าเช่าหรือค่าตอบแทนตามปกติในท้องที่นั้น บรรดาเงินที่บุคคลอื่นได้ใช้จ่ายในการโฆษณาหาเสียงในการเลือกตั้งให้ผู้สมัคร และก็ผู้สมัครได้รับทราบถึงการกระทำนั้นแล้วเนี่ย ให้ถือว่าเป็นจำนวนเงินค่าใช้จ่ายที่ผู้สมัครรับรู้นะครับ เป็นจำนวนเงินที่ผู้สมัครรับรู้หรือ ยินยอม ตามวรรค3ตั้งแต่ผู้สมัครจะต้องแจ้งต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำจังหวัดว่าไม่ยินยอมให้มีการกระทำเช่นนั้น ต้องมีเวลาภายใน 30 วันนะครับตั้งแต่วันที่ได้ทราบถึงการกระทำนั้น ในการนี้ ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดดำเนินการตามที่เห็นสมควรเพื่อไม่ให้มีการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง โดยบุคคลดังกล่าวอีกต่อไป มาตรา 61 ในการ คำนวณค่าใช้จ่ายของผู้สมัครสำหรับการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย ให้คำนวณตามค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงในการเลือกตั้ง ในระหว่างระยะเวลา ดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเป็นการเลือกตั้งครบวาระครบเวลาเกิดขึ้นภายใน 45 วันครับให้คำนวณถึงค่าใช้จ่ายที่จ่ายไป ตั้งแต่ 180 วันก่อนวันที่ครบวาระจนถึงวันเลือกตั้ง ไม่มีเวลายาวนานนะ6 เดือนนะ180 วัน 2 ครับกรณีที่เป็นการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างนี่จะเกิดขึ้นภายใน 60 วันหลังจากที่มีตำแหน่งว่าง ก็ให้คำนวณค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่าง จนถึงวันเลือกตั้งอันนี้ก็เวลากระชั้นชิดหน่อยก็ถือว่า ไม่รู้ตัวล่วงหน้าไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้า ในกรณีที่มีตำแหน่งว่างซึ่งอาจจะเป็นตำแหน่งว่างโดยที่ ผู้ที่เป็นเจ้าของตำแหน่งเนี่ยไม่สมัครใจที่จะว่าง และในกรณีที่เห็นสมควรครับเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการหรือการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมเนี่ย กกต.จะขยายระยะเวลา ตามวรรคหนึ่งเนี่ยออกไปก็ได้ อาจจะไม่ใช่ 60 วันหรืออาจจะไม่ใช่ 45 วัน ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่ากกต.เนี่ยประกาศประเภทของค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งเอาไว้เป็นตัวอย่างให้ผู้สมัคร และประชาชนเป็นการทั่วไป ประกาศดังกล่าวนั้นให้มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบัน มาตรา 62 ภายใน 90 วัน นับจากวันเลือกตั้งผู้สมัครเนี่ยต้องยื่นบัญชีรายรับและก็รายจ่าย ในการเลือกตั้งพร้อมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนตามความจริง ต่อผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดไปยื่นที่จังหวัดนะครับ ไปยื่นที่กกต.จังหวัด ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปิดประกาศรายชื่อ แก้ไขครับให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเนี่ยปิดประกาศบัญชีรายรับและก็รายจ่ายตามวรรคหนึ่ง ไว้ณที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด ที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นและสถานที่อื่นที่เห็นสมควร เขาไม่ได้บอกว่าให้เผยแพร่ในเว็บไซต์หรือในช่องทางอื่นนะบอกว่าให้ปิดประกาศเอาไว้นะ รายละเอียดและวิธีการในการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายตามวรรคหนึ่งนะครับก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ตามวิธีการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา 63 ผู้สมัครผู้ใดยื่นบัญชีรายรับและก็รายจ่ายในการเลือกตั้งโดยไม่ถูกต้องครบถ้วน หรือเมื่อ ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมีเหตุอันควรสงสัย หรือ ได้รับแจ้งโดยมีหลักฐานอันสมควรว่า ผู้สมัครผู้ใด ใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนเงินที่ใช้จ่ายที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดเนี่ย ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทำการสอบหาข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน120 วัน นับแต่วันที่ครบกำหนดยื่นบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งหรือ ภายใน180 วันนับจากวันที่เหตุอันควรสงสัยหรือได้รับแจ้งแล้วแต่กรณี ถ้าผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเห็นว่าผู้สมัครผู้นั้นมีการกระทำดังกล่าวเนี่ย ให้แจ้งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโดยเร็ว ให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดรายงานดำเนินการตามวรรคหนึ่งต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง ภายใน7 วันนับจากวันที่รู้ผลการสอบหาข้อเท็จจริง ในการดำเนินการตามวรรคหนึ่งตรงนี้ครับ ถ้าเป็นกรณีที่ผู้สมัครผู้นั้น เป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้ง <coughs> ถ้ากรรมการการเลือกตั้งเห็นว่าผู้นั้นเนี่ยกระทำตาม ที่ถูกกล่าวหา ก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยยื่นคำร้องต่อศาลอุทธรณ์ หรือศาลอุทธรณ์ภาค เพื่อให้มีคำสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้นและสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่แทนสำหรับตำแหน่งที่ว่างนั้น แต่ทางนี้ครับไม่กระทบกับกิจการที่ผู้นั้น ได้กระทำไปในหน้าที่ก่อนวันที่ศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคมีคำสั่ง ในการนี้ให้ศาลอุทธรณ์หรือศาลอุทธรณ์ภาคพิจารณาและก็มีคำสั่งภายใน180วัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้อง คำสั่งของศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคเป็นที่สุดครับ ในกรณีผู้ว่าราชการจังหวัดหรือนายอำเภอมีเหตุอันควรสงสัยและมีหลักฐานที่น่าเชื่อได้ว่าผู้สมัครผู้ใด ใช้จ่ายในการเลือกตั้งเกินจำนวนเงินค่าใช้จ่ายที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประกาศกำหนดเนี่ย ให้แจ้ง <coughs> ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัด เพื่อ ดำเนินการตามวรรคหนึ่งต่อไป มาตรา 64 มาตรา 64 บอกเอาไว้แบบนี้ครับ ในมาตรา 64 บอกว่า เพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้ผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้ง ได้ภายในเวลา ภายในกำหนดเวลาดังต่อไปนี้ จุดนี้ครับท่านที่ เตรียมตัวสอบในสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประเด็นนี้ถูกนำไปตั้งเป็นคำถามในห้องสอบในรอบที่ผ่านมา และท่านที่กำลังสมัครรับเลือกตั้งอยู่ในขณะนี้ สิ่งนี้ครับเป็นประโยชน์ต่อท่านครับ เวลา การหาเสียงเลือกตั้ง 1. ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งกรณีครบวาระหรือครบอายุให้กระทำได้ตั้งแต่180วัน ก่อนวันครบวาระหรือครบอายุ จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้งตัวนี้ปรากฏในช้อยครับ 2. ในกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากมีการยุบสภาหรือการ ถือว่ามีการยุบสภาให้กระทำได้ตั้งแต่วันยุบสภา หรือวันที่ถือว่ามีการยุบสภา จนถึง 18 นาฬิกาก่อนวันเลือกตั้ง วันเริ่มต้นต่างกันนะแต่เวลาที่สิ้นสุด เหมือนกัน ข้อ 3 ครับ ในกรณีที่มีการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากตำแหน่งว่างอันไม่ใช่เพราะเหตุครบวาระหรือครบอายุ ให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่มีตำแหน่งว่างจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง 4. ในกรณีมีการสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ ให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่มีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่ จนถึง 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง สิ่งที่เหมือนกันก็คือ 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง 5. ในกรณีที่มีการสั่งให้มีการออกเสียงลงคะแนนใหม่ ผู้ใดจะหาเสียงเลือกตั้ง มิได้ เว้นแต่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะมีมติเป็นอย่างอื่นโดยคำนึงถึงความสุจริตและเที่ยงธรรม มาตรา 65 ห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจ ให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่น ให้งดเว้นการลงคะแนนให้กับผู้สมัครหรือชักชวนให้ไปลงคะแนน ไม่ว่าผู้ใดจะเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ 1. จะทำให้เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินให้กับผู้ใด 2. ให้เสนอให้หรือสัญญาว่าจะให้ ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชน สมาคมมูลนิธิ วัดหรือศาสนาอื่นหรือศาสนสถานอื่น สถานศึกษาสถานสงเคราะห์หรือสถาบันใดๆ ทำการโฆษณาหาเสียงด้วยวิธีการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงต่างๆเลี้ยงหรือรับจะจัดเลี้ยงผู้ใด หลอกลวงบังคับขู่เข็นใช้อิทธิพลคุกคามใส่ร้ายด้วยความเท็จหรือจูงใจให้เข้าใจผิด ให้คะแนนนิยมของผู้สมัครใด ห้ามมิให้สมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นผู้ใดกระทำการตามวรรคหนึ่ง เว้นแต่เป็นการกระทำ ตามหน้าที่ และอำนาจที่มีกฎหมายบัญญัติเอาไว้ ในกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือปลัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อนุมัติโครงการหรือว่ากิจกรรมใหม่ให้มีลักษณะตามวรรคหนึ่งภายใน 90 วัน ก่อนวันครบวาระการดำรงตำแหน่งหรือก่อนการลาออกจากตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่น แล้วแต่กรณี ให้ถือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือปลัดขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น กระทำอันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามวรรคหนึ่ง เว้นแต่โครงการหรือว่ากิจกรรมดังกล่าวมีลักษณะเป็นการ บรรเทาทุกข์จากภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติสาธารณะหรือเป็นโครงการหรือกิจกรรมอัน ต่อเนื่องที่กระทำเป็นปกติอยู่แล้วหรือเป็นโครงการที่ดำเนินการตามปกติตามมติของครม.
การประกาศนโยบายหรือดำเนินการตามแนวทางในการแก้ไขปัญหาตามหน้าที่และอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยวิธีการ ใช้จ่ายจากเงินงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ให้ถือว่าเป็นกรณีตามวงเล็บ1หรือวงเล็บ2เว้นแต่เป็นการโฆษณาหาเสียง ที่เกี่ยวกับนโยบาย ที่ไม่สอดคล้องกับหน้าที่และก็อำนาจของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ใน กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีเหตุอันควรสงสัยว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใด ดำเนินการอันมีลักษณะเป็นการต้องห้ามตามวรรคหนึ่งหรือวรรคสองเนี่ย ก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาและก็วินิจฉัย เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งวินิจฉัย ว่าการดำเนินการนั้นมีลักษณะเป็นการต้องห้ามให้คณะกรรมการการเลือกตั้งสั่งให้คณะกรรมการท้องถิ่นเนี่ยดำเนินการตามสมควรแก่กรณี ความผิดวงเล็บ1หรือวงเล็บ2ให้ถือว่าเป็นความผิดมูลเหตุตามกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน แล้วก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีอำนาจส่งเรื่องให้สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป มาตรา 66 เพื่อการหาเสียงเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสุจริตและเที่ยงธรรม คณะกรรมการการเลือกตั้งจะกำหนดลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งของผู้สมัครก็ได้ครับ เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง กำหนดลักษณะต้องห้าม ห้ามผู้สมัครดำเนินการหรือยินยอมให้มีการดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งที่มีลักษณะดังกล่าว ผู้สมัครผู้ใด มีผู้ช่วยหาเสียงเท่าใด ให้แจ้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทราบรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ช่วยหาเสียง หน้าที่และก็ค่าตอบแทนของ ผู้ช่วยหาเสียง ตามวิธีการที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ค่าตอบแทนตามวรรค3นะครับ ต้องนำไปรวมเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยนะครับ มาตรา 67 ห้ามไม่ให้ผู้สมัครจัดยานพาหนะนำผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปยังที่เลือกตั้งเพื่อการเลือกตั้งหรือนำกลับไปจากที่เลือกตั้ง หรือจัดให้ผู้มีสิทธิ์ เลือกตั้งไปหรือกลับเพื่อออกเสียงลงคะแนน โดยไม่ต้องเสียค่าโดยสารหรือค่าจ้าง ที่ต้องเสียตามปกติ ห้ามไม่ให้ผู้ใด กระทำการเพื่อจูงใจหรือควบคุมให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปลงคะแนนเลือกตั้งหรือลงคะแนนไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด บทบัญญัติในการมาตรานี้ไม่ให้ ใช้บังคับแก่การที่หน่วยงานของรัฐจัดยานพาหนะเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งนี้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด มาตรา 68 ห้ามไม่ให้ผู้ใด ไม่ได้มีสัญชาติไทยเข้าไปมีส่วนช่วยเหลือในการเลือกตั้ง หรือกระทำการใดๆเพื่อประโยชน์แก่การเลือกตั้งโดยประการที่อาจเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัคร ทั้งนี้ เป็นแต่การกระทำนั้นเป็นการช่วยราชการตามที่ทางราชการร้องขอหรือ การประกอบอาชีพตามปกติโดยสุจริตของผู้นั้น มาตรา 69 ครับ ห้ามมิให้เจ้าที่ของรัฐใช้อำนาจหน้าที่กระทำการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครเว้นแต่เป็นการกระทำตามหน้าที่และอำนาจ ในกรณีที่มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการฝ่าฝืนบทบัญญัติตามวรรคหนึ่ง ให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง มีอำนาจสั่งให้เจ้าที่ของรัฐยุติระงับหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขการกระทำดังกล่าว ในกรณีจำเป็นให้คณะกรรมการการเลือกตั้งแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาสั่งให้เจ้าที่ของรัฐผู้นั้น พ้นจากหน้าที่เป็นการชั่วคราว หรือสั่งให้ประจำกระทรวงทบวงกรมสารกลางจังหวัดหรือที่ว่าการอำเภอหรือห้ามเข้าเขตเลือกตั้งจนกว่าจะมีการประกาศผลนับคะแนนได้ มาตรา 70 ห้ามไม่ให้ผู้ใดทำโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีประการใดๆอันเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนเลือกตั้ง 1 วันจนสิ้นสุดวันเลือกตั้ง มาตรา 71 การปิดประกาศหรือติดแผ่นป้ายเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งจะกระทำได้เฉพาะในสถานที่ รวมทั้งมีขนาดและจำนวนไม่เกินที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือผู้ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งมอบหมายกำหนด มาตรา 72 ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่ให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งทราบข้อมูลที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งและที่มาของการเลือกตั้งอย่างกว้างขวาง มาตรา 73 ครับ ในมาตรา 73 มาตรา 73 บอกว่า ในกรณีที่มีการหาเสียงเลือกตั้งโดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ อาจจะเรียกได้ว่า เป็นที่ เข้าถึง ประชาชนได้โดยง่าย ในยุคปัจจุบัน การ ไปหาเสียงเลือกตั้งในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ มาดูครับ จะเป็นอย่างไร การหาเสียงเลือกตั้งในวิธีการช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ และก็ความปรากฏต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ว่าโดยทาง ใดว่าการหาเสียงเลือกตั้งนั้นฝ่าฝืนหรือไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยหรือคำสั่งหรือระเบียบหรือข้อบังคับของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ย ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งมีหน้าที่แจ้งข้อเท็จจริงให้ประชาชนทราบเป็นการทั่วไปโดยพลัน และก็มีอำนาจสั่งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือลบข้อมูลโดยทันทีครับ มาตรา 74 เมื่อมีประกาศกำหนด ที่เลือกตั้งตามมาตรา 23 แล้วเนี่ย ห้ามไม่ให้ผู้ใดนำสิ่งพิมพ์แผ่นประกาศ หรือสิ่งอื่นใดมาปิดหรือแสดงไว้ภายในที่เลือกตั้ง เว้นแต่เป็นการดำเนินการตามคำสั่งของผู้อำนวยการการเลือกตั้ง ประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ ใช้สิทธิ์ ในการเลือกตั้งตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ในกรณีที่สิ่งพิมพ์ แผ่นประกาศหรือสิ่งอื่นใด ปิดหรือแสดงไว้ ภายในที่เลือกตั้งอยู่ก่อน หรือในวันเลือกตั้งอันเป็นการฝ่าฝืนวรรคหนึ่งเนี่ยก็ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งทำลายปกปิดหรือนำออกไปนอกที่เลือกตั้ง นี่คือหมวดที่ 6 ในเรื่องของการหาเสียงการเลือกตั้งนะครับ และพักกันด้วยสักครู่หนึ่งนะครับนำมาต่อกันในหมวดที่ 7 เรื่องของการออกเสียงลงคะแนน ท่านกำลังอยู่กับผมพี่วุธและเพื่อนในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ฝากกดติดตามช่องนี้เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งนะครับท่านได้ไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆสาระดีๆครับ พักสักครู่ครับ